สวัสดีครับ ผมชื่อปิยพงศ์สินส่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววัชราพรโตค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวไพจิตรพรหมพินิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริโสภา โสภาภาพ
ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ ร้านธุธุรกิจทุกอย่าง สิบ บาท ชื่อร้าน Story Berry Club ครับ จัดทำโดยกลุ่มพะแนงหมู
อ่า เคยไหมคะที่เราเดินเข้าร้านแล้วรู้สึกว่า อ่า เราอาจจะเอาแค่ชิ้นเดียวนะ แต่สุดท้ายก็เดินออกมาพร้อมของที่พะรุงพะรังเต็มไม้เต็มมือไปหมด ด้วยคำที่ว่าทุกอย่างสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสำคัญของธุรกิจแฟรนไชส์ gift shop สิบบาทกันนะคะ ธุรกิจนี้เนี่ยอาจจะดูเล็ก แต่ว่ามันสามารถสร้างรายได้หมุนเวียน แล้วก็จ้างงานในท้องถิ่น สามารถช่วยให้คนเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย โดยไม่ต้องไปกู้เงินในธนาคารเป็นล้านๆนะคะ แฟรนไชส์แบบนี้เนี่ยเป็นทางลัดสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของกิจการ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ เพราะเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาจะเตรียมระบบแล้วก็การตลาดแล้วก็แหล่งสินค้าไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว อยากเปิดร้านแต่ไม่อยากเริ่มจากศูนย์ ลองแฟรนไชส์สิบบาทดูค่ะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ ลองมาดูจุดเด่นของร้าน gift shop สิบบาทกันนะคะ ราคาเอ่อของร้าน gift shop สิบบาทเนี่ยจะเข้าถึงง่ายเหมาะกับยุคเงินเฟ้อแต่ใจเราเนี่ยก็ยังอยากจะช็อปอยากช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอ่อสินค้าเยอะจะเลือกไม่ถูก เช่นเครื่องเขียนของใช้เครื่องครัวของเล่นของขวัญน่ารักน่ารักขายได้ทุกเทศกาลค่ะ เพราะสิบบาทคือราคาที่ใครๆก็จับต้องได้ โดยแบบไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องแง่คิดในการบริหารและการดำเนินชีวิตนะคะ ธุรกิจแบบนี้เนี่ยจะสอนให้เรารู้ว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ต้องเริ่มจากการขายสินค้าที่แพงเสมอไปนะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจแฟรนไชส์สตรอเบอรี่คลับที่ขายสินค้าในราคา สิบ บาทเนี่ย ก็สำเร็จได้ เริ่มจากกลยุทธ์นะคะ หลักๆเลยกลยุทธ์ของแฟรนไชส์เราเนี่ยจะเน้นการจำหน่ายสินค้าที่หลากหลายและจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น เครื่องเขียน เครื่องประดับ ของเล่นเด็ก ของใช้ในครัวเรือนทั่วไปเลย แล้วก็อุปกรณ์ไอที ซึ่งเราเนี่ยจะตั้งราคาที่ สิบ บาท ช่วยให้ซึ่งมันจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น ค่ะ นอกจากนี้การจัดร้านด้วยโทนสีชมพูสดใสและการจัดเรียงสินค้าเป็นหมวดหมู่ชัดเจนจะช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าด้วยอ่ะอันนี้เป็นความสำเร็จในด้านกลยุทธ์และหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงความสำเร็จในด้านการโปรโมทและโฆษณาอันนี้ก็สำคัญ ถึงของเราจะไม่แพงเนี่ย แต่เราก็ไปเน้นในการในเรื่องของการโปรโมทและโฆษณาได้ค่ะ อย่าง Strawberry Club เนี่ยจะให้ความสำคัญกับมาตรฐานและภาพลักษณ์ของร้านโดยการตกแต่งร้านด้วยโทนสีชมพูที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้แฟรนไชส์ของเรานะคะยังใช้กลยุทธ์การตลาดออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายและสร้างการรับรู้ในวงที่กว้างนะคะ จากที่แบบเปิดหน้าร้านเฉยๆเราก็ไปในโซเชียลด้วยค่ะ การจัดโปรโมชั่นพิเศษและการมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แฟรนไชส์ใช้ในการโปรโมทร้านค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการพูดถึงในแง่คิดการบริหารว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอ่อขายสินค้าหรือทำธุรกิจอะไรที่มันเกี่ยวกับของที่มันมีมูลค่าแพงเงี้ยเราถึงจะประสบความสำเร็จได้อันนั้นไม่จำเป็นเลยขอแค่เราเนี่ยขอแค่ไอ้ของที่เราขายเนี่ยมีคุณภาพใช้งานได้แล้วก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าได้แค่นี้เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันค่ะค่ะต่อมานะคะเราจะพูดถึงประโยชน์ที่ผู้ฟังเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้โดยสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆเนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นแบบทางเลือกหนึ่งที่มีการลงทุนน้อยแต่เห็นผลเร็วนะคะสำหรับคนทั่วไปก็อาจจะแบบเห็นคุณค่าของสิ่งที่แบบเราไม่คิดว่ามันจะแบบมีค่าอะไรขนาดนั้นนะแต่มันก็สามารถนำไปเป็นสร้างโอกาสใหม่ได้ในชีวิตเราสำหรับคนที่กำลังจะหมดไฟธุรกิจเล็กๆแบบนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ที่แบบคุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเอ้ยมันจะสำเร็จได้นะแต่ค่ะจากที่ฟังมาในสไลด์ที่แล้วในเรื่องของแง่คิดก็คือความสำเร็จเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นที่จะต้องเกิดแต่กับมูลค่าที่แพงๆเท่านั้นค่ะ
น้าวใจคนนะคะ ลองคิดดูค่ะ และถ้าเราสามารถสร้างรายได้ ทุกวันจากร้านที่ราคาเพียงแค่สิบบาทเท่านั้น และมีกลุ่มลูกค้าเล็กๆแต่ว่าที่เดินมาซื้อส้มตำทุกวัน มันก็จะมั่นคงไม่แพ้กับงานประจำบางงานเลยค่ะ
สรุปนะครับ ธุรกิจร้านทุกอย่างสิบบาท โดยเฉพาะร้านสตรอเบอรี่คลับ เป็นทางเลือกการลงทุนที่เหมาะกับผู้เริ่มต้น เพราะลงทุนเพราะต้นทุนสินค้าไม่สูง แล้วก็กำไรต่อชิ้นดี และรูปแบบธุรกิจเข้าใจง่าย การโปรโมทร้านผ่านสื่อออนไลน์ และเลือกทำเลที่ดี คือหัวใจสำคัญในการเพิ่มยอดขายและคืนทุนไว การมีระบบแฟรนไชส์และการสนับสนุนหลักจากบริษัทแม่ จะช่วยลดบริหารการจัดการสำหรับผู้ลงทุนหน้าใหม่ ทุกอย่าง สิบ บาท ยี่สิบ บาท เชื่อว่าหลายคนเคยเห็นและเป็นลูกค้าหลักประจำที่เข้าไปอุดหนุนสินค้าจากร้าน สิบ บาท ยี่สิบ บาท กันมาบ้างแล้ว เพราะด้วยสีสันของการตกแต่งร้านบวกกับการมีสินค้าที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องเขียนเครื่องใช้ แล้วก็จนถึงเครื่องประดับอุปกรณ์ไอทีของตกแต่งบ้านในราคาเพียงหลักสิบ ไม่แปลกใจที่ใครเห็นต้องต่างแวะเข้าไปช็อปเหมือนดังโดนต้องมนต์วันนี้เราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ